แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนเสริมสำคัญนะครับ ที่ทำให้เกมมันกลายเป็นตัวเกมที่สมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าทีมงานน่าจะใช้เวลาใช้แรงใช้เวลาลงไปกับส่วนนี้มากเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Devotion Quest นั่นเองครับ Devotion Quest คืออะไรนะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเฉพาะของสาวๆแต่ละคนนะครับต้องมีความสัมพันธ์ถึงจุดหนึ่งนะครับ ถึงจะเล่น Devotion Quest นี้ได้นะครับ ในนั้นก็จะมีเนื้อเรื่องที่สำคัญ แล้วก็จะพาเราไปสู่ระบบการต่อสู้ที่ค่อนข้างท้าทายครับ สำหรับผมถือว่าสนุกเลยทีเดียว และก็สุดท้ายนะครับก็คือฉากอย่างว่าที่เราต้องการนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่จัดเต็มมากครับคุ้มค่าสุดๆ คือมันก็เทียบได้กึ่งๆเหมือนประมาณว่าเหมือน DLC สำหรับสาวๆคนนั้นโดยเฉพาะเลยทีเดียว อาจจะไม่ใหญ่ไม่ยาวมากแต่คือมันก็เป็นส่วนเสริมที่สำคัญ และค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยทีเดียว อารมณ์วันนี้ก็คือเหมือนประมาณจะมาจัด tier list นะครับว่า Devotion Quest ของสาวๆคนไหนที่มันน่าสนใจ ว่าแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เริ่มที่คนแรกเลยนะครับ The Huntress ครับคนนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ในเรื่องก็จะประมาณว่าดาวบ้านเกิดของเธอเนี่ยถูกโจมตีโดยกลุ่มนายทุนนะครับ เหมือนกับว่าถูกลุกรานโดยกลุ่มนายทุนนะครับทำให้ทรัพยากร บนดาวถูกทำลาย มีการปล่อยน้ำมันลงทะเลอะไรประมาณนั้นนะครับ เธอก็เลยจะต้องการที่จะกลับไปแก้ไขตรงนี้ ซึ่งส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่า เราจะได้รู้2สิ่งสำคัญนะครับ พูดมากเดี๋ยวสปอยเอาว่าประมาณนี้แล้วกัน2สิ่งสำคัญเกี่ยวกับตัวเธอนะครับ ส่วนเรื่อง combat เนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับกลางๆ ส่วนฉาก 18 บวกเนี่ยก็จะว่าดีก็ดีครับ จะว่าเฉยๆก็เฉยๆประมาณนี้แล้วกัน ส่วนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องครับ ที่ทำให้เราได้ทราบ 2 ข้อมูลสำคัญของตัวเธอ จะเป็นอะไรก็ต้องลองเล่นดูครับ ถัดมาเป็น Demi นะครับ Demi เนี่ยเธอจะค้นพบโรงงานที่สร้างเธอขึ้นมาครับเป็นโรงงานที่เคยสร้างเธอขึ้นมานะครับ เธอก็เลยอยากกลับไปที่โรงงานนั้นนะครับ เพื่อดูว่ามีข้อมูลอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนจะยังไม่สมบูรณ์ในตัวเธอครับ เรื่องการต่อสู้เนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลย ค่อนข้างท้าทายมากแบบว่าสนุกอ่ะมันยากอ่ะประมาณนั้นแล้วกัน ส่วนเรื่องฉาก 18 บวกก็กลางๆครับสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ประมาณนั้นนะต่อมาเป็น Taron นะครับ หลังจากที่เราได้คุยกับเธอเนี่ย เราก็จะรู้เป้าหมาย ของเธอครับว่าเธอต้องการจะสร้างพิพิธภัณฑ์ของเล่นผู้ใหญ่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาครับ ประมาณนั้น แต่ว่ามันยังขาดอุปกรณ์สำคัญ1ชิ้นครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นในตำนานที่เราจะต้องพาเธอไปเอามาให้ได้ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่ากัปตันเราจะร่วมมือไหม แต่พอบอกแผนให้ฟังปุ๊บกัปตันก็รีบกุลิกุจอทันทีครับ บอกน่าจะรีบบอกคุณตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยต้องไปปล้นไอ้สมบัติชิ้นนี้มาครับ ซึ่งโหมดต่อสู้เนี่ย ก็ทำได้ดีครับ ค่อนข้างสนุกเลยของ Taron ใบ้ให้นิดนึงว่าเป็น Space Combat นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสนุกอะน่าจะเป็น Space Combat ที่ดีที่สุดหรืออันดับรองดีที่สุดของ Devotion Quest เลย อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ส่วนฉาก 18 บวกก็กลางๆครับ กลางๆเช่นเคยไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ คนถัดมาคือ Fortune นะครับเนื้อเรื่องก็จะประมาณว่า อารมณ์เหมือนกิ๊กเก่า เหมือนคนที่เคยไม่เชิงกิ๊ก เหมือน คนที่เคยตามจีบเธอประมาณนั้นเถอะ เป็นเพื่อนร่วมงานเก่าที่เคยตามจีบ ส่งข้อความมาหาเธอครับ ซึ่งข้อความนั้นมันก็ ค่อนข้างคุกคามเธอมากเลยทีเดียว เธอก็เลยต้องการที่จะไปจัดการเรื่องนี้นะครับ ให้กัปตันพาไปจัดการพาผัวใหม่ไปจัดการว่างั้นเถอะส่วนเรื่องการต่อสู้เนี่ยผมมองว่าเฉยๆครับ มันเฉยๆกลางๆ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ประมาณนั้น แต่ว่าฉาก 18 บวกเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวครับสำหรับ Fortune นะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบดีไซน์ตัวละครนี้ด้วย ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว และเป็นตัวแรกที่ผมเลือกเล่นเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันดีกว่าตัวอื่น ถัดมาคือคุณหมอ Lily นะครับ คุณหมอ Lily เนี่ย ต้องการที่จะกลับไปเอาแมนติกครับ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนสัตว์อสูรเนี่ยนะ ตัวแรกที่เธอเคยทำการทดลองไว้ครับ เป็นตัวที่แบบ the best เลยสำหรับเธอว่างั้นเถอะเป็นลูกรักเลย ส่วนฉากต่อสู้เนี่ยก็ดีครับทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว สนุกท้าทาย แต่ว่าฉาก 18 บวกเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบไม่ถูกใจอะทั้งที่ผมชอบ Lily นะเว้ยผมชอบดีไซน์ character แต่ผมแบบรู้สึกว่าแบบไม่ชอบอะรู้สึกว่าสำหรับผมน่าจะแย่ที่สุดเลยมั้ง ต่อมาคือ General Blythe นะครับ Blythe นี่ต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เพราะอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเธอก็เรียกพระเอกมานะครับ แล้วก็ได้บอกความจริงที่ทำให้แบบฟังแล้วแบบกัปตันเรานี่ช็อกไปเลยนะครับ มันคืออะไรคุณก็ต้องลองเล่นดูครับ แต่ว่าตอนในระบบในฉากต่อสู้เนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบผมไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อย enjoy แต่ว่าฉาก 18 บวกเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ทั้งๆที่ผมไม่ชอบ character design ของ General Blythe นะผมไม่ชอบ แต่ว่า ต้องยอมรับว่าฉาก 18 บวกทำได้ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ต่อมาคือ Kili นะครับ Kili เนี่ยเธอต้องการที่จะเข้าไปในห้องลับที่เป็นของตระกูลเธอนะครับ ซึ่งห้องลับเนี่ย เป็นห้องที่เข้าไปแล้ว สามารถหยิบได้เฉพาะของที่เป็นของตัวเองเท่านั้นครับ ห้ามเอาของอย่างอื่นออกมา ซึ่งในห้องลับนั้นก็มีของของเธออยู่ครับ ที่โดนขโมยมา ซึ่งมันจะเป็นอะไร และเธอจะเอาอย่างอื่นออกมาไหม ต้องไปลองเล่นเองครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของ Kili เนี่ย ระบบต่อสู้นี้ก็สนุกครับ ค่อนข้างสนุกและท้าทายมากเลยทีเดียว ฉาก 18 บวกก็ถือว่าทำได้ดีครับ เป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย ค่อนข้างดีและสมดุลทุกอย่าง ถัดมาก็คือ Sova นะครับ เนื้อเรื่องของน้องนี่ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ คุณเธอแค่อยากหาเหล้าเถื่อนที่แรงที่สุดในจักรวาลนะครับ มาลองดื่มดูครับ อยากรู้ว่าดื่มแล้วจะเป็นยังไง อย่างกัปตันเนี่ยรู้สึกว่าจะเคยดื่มไปหน่อยนึงแล้วถึงกับสลบไป 3 วันเลยทีเดียวนะครับ ตัว Sova เองเนี่ยก็เลยอยากลองแบบว่าดื่มแบบกระดกรวดเดียวหมดขวดเลยอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งฉากต่อสู้เนี่ยก็ถือว่า ท้าทายทีเดียวครับสำหรับของ Sova นะครับ ผมเล่น 2 รอบมั้งกว่าจะผ่าน แล้วก็ ฉาก 18 บวกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ ค่อนไปในทางดีแล้วกันอาจจะไม่ถึงกับดีแล้วแต่ก็ถือว่า เกินเกณฑ์ครับ สุดท้ายก็คือ Elaisha นะครับโปรเจกต์ของเธอก็คือเป็นเหมือน OnlyFans เว้ยเหมือนว่าตอบแทนเหมือนเธอทำ OnlyFans แล้วก็ ตอบแทนผู้บริจาครายใหญ่ ตอบแทนด้วยอะไรคุณผู้ชมก็น่าจะพอเดาได้อยู่นะครับ ซึ่งระบบการต่อสู้เนี่ย ค่อนข้างเฉยๆครับกลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ว่าฉาก 18 บวกเนี่ย น่าจะถือว่าเป็น the best ของ Devotion Quest เลยของสำหรับสาวๆทั้ง 8 คนนะครับ จะเป็นอย่างไรต้องไปลองเล่นดูครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอธิบายคร่าวๆเนาะพูดมากเดี๋ยวมันจะสปอยเปล่าๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ